สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ต่ายจะพาทุกคนมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เป็นการทำอย่างง่ายนะ เดี๋ยวเราไปดูวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมใช้ในวันนี้กันค่ะต่ายจะอธิบายอย่างละเอียดเลยนะคะ ให้มือใหม่เนี่ยได้เข้าใจเลย เพราะว่ามีคนส่งคำถามมาถามต่ายอยู่เรื่อยเลยนะ ว่าจะต้องมีการเตรียมอะไรยังไงน้ำใช้แบบไหนนะ เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะทุกคน ต่ายก็เตรียมน้ำไว้ก่อนนะคะ ในภาชนะนะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงนะคะ น้ำที่เราใช้นะคะ นี่ค่ะ เป็นน้ำสระค่ะทุกคน เขาก็จะดูออกสีขุ่นๆนิดนึงนะคะ น้ำในขวดนี้ปริมาณ 1 ลิตรค่ะ ส่วนในแกลลอนนี้ปริมาณ 5 ลิตรนะคะ แกลลอนนี้ใส่น้ำได้ปริมาณ 5 ลิตรนะ นี่ค่ะ 1,000 ขออภัยค่ะ 5,000 มิลลิลิตรนะคะ ส่วนขวดน้ำอัดลมนี้ก็คือประมาณ 1 ลิตรค่ะ เราไม่ต้องใส่ให้เต็มมากนะ เราก็ใส่ให้เขามีพื้นที่ในการเขย่าได้ด้วยนะคะ ให้เขามีช่องว่างหน่อย อันนี้ก็คือให้มีช่องว่างหน่อยแบบนี้นะคะ การเลือกน้ำเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลยค่ะทุกคน เราจะเลือกน้ำตัวไหนมาใช้ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เราจะต้องดูนะ บางคนบอกว่าใช้น้ำบาดาล ใช้น้ำประปาแบบนี้อาจจะเป็นยากหน่อยค่ะ แต่น้ำประปาเนี่ยเป็นได้นะทุกคน แต่เคยลองแล้ว เพียงแต่ว่าเราต้องเอาน้ำใส่ในภาชนะแบบนี้ แล้วก็เอาไปตากแดดก่อน เอาน้ำเปล่าๆเนี่ยใส่ภาชนะแบบนี้ไปตากแดดก่อนเพื่อฆ่าเชื้อคลอรีน ตากแดดสักประมาณ 2-3 วันค่ะ แล้วค่อยเอามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเอง แต่น้ำบาดาลอาจจะยากหน่อยนะคะ บางคนใช้น้ำฝนค่ะ อันนี้ก็ทำได้ บางคนใช้น้ำบ่อก็ทำได้ บางคนใช้น้ำอ่างปลานะคะ คือบางคนเลี้ยงปลาสวยงาม พวกปลาหางนกยูงอย่างเงี้ยค่ะ ก็เอาน้ำตรงนั้นแหละ มาใช้ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เพราะว่าน้ำเหล่านั้นเขาจะมีจุลินทรีย์ตามธรรมชาติอยู่แล้ว ส่วนนี้ที่ต่ายเลือกมาก็คือน้ำสระนะคะ แน่นอนว่ามีจุลินทรีย์ตามธรรมชาติอยู่แล้วนั่นเองค่ะ จบขั้นตอนการเลือกน้ำนะคะ ต่อมาเราก็เตรียมน้ำใส่ภาชนะให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเตรียม ของที่เราจะใช้ทำในวันนี้นะคะ นี่ เจ้าแมวมากวนแล้วทุกคน ตัวหลักของเราเลยนะคะ ก็คือไข่ไก่ค่ะ ไข่มีโปรตีนค่ะทุกคน เอาไข่มาใช้ในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ต้นพืชต้นผักก็จะได้โปรตีน ตอกนะคะ แล้วก็บี้ทั้งเปลือกไปเลย ได้แคลเซียม ได้โปรตีน ได้วิตามิน ครบค่ะ ใช้ไข่ฟองเดียว ลอง1ฟองดูก่อนนะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เป็นมือใหม่นะ ยังไม่ต้องทำในปริมาณเยอะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ก็คือผงชูรส ใส่ไป 1 ช้อนค่ะ 1 ช้อนพูนๆเลยแบบนี้ แล้วก็น้ำปลาค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ 1 ช้อนเช่นกัน ไข่ 1 ฟอง น้ำปลา 1 ช้อน ผงชูรส 1 ช้อน และถ้าใครอยากจะเพิ่มน้ำปลาร้าก็สามารถเพิ่มได้หรือไม่มีไม่ต้องเพิ่มก็ได้ อันนี้ไม่เป็นไรเลยนะคะ ไม่ว่ากันนะ ต้องบอกก่อนว่าเพียง 3 อย่างนี้ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้แล้วนะคะ แต่ว่าต่ายอยากจะเพิ่มน้ำปลาร้าไปด้วย เพราะว่าในน้ำปลาร้าเนี่ยเขามีพวกปลาเล็กปลาน้อย มีเกลืออยู่ในนี้ด้วยนะคะ มีส่วนผสมอื่นๆด้วยนะ ก็เลยอยากจะเพิ่มไปหน่อยนั่นเองค่ะ และขอบอกอีกนิดนึงนะคะ ใครมีนมจืดสามารถเพิ่มนมจืดไปได้เหมือนกันนะคะ 1 ช้อนค่ะ อัตราส่วนทุกอย่างจะเป็น 1 ต่อ 1 หมดเลย ถ้าใส่นมจืดลงไปสีของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยจะสวยมากนะคะ ทุกคนจะเป็นสีแดงสวยเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นขั้นตอนของการตีทุกอย่างให้เข้ากัน เหมือนกับเราเจียวไข่เลยนะทุกคนแต่ต้องเน้นย้ำว่าขั้นตอนนี้ใช้เวลาหน่อยค่ะ เพราะว่าจะต้องตีทุกอย่างให้แตก ไข่จะต้องแตกจริงๆ ถ้าไข่แดงไม่แตกก็จะกลายเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช้าหน่อยนะ อันนี้ต่ายมีแกลลอนนมนะคะ พอดีลูกกินนมเยอะก็เลยซื้อมาเป็นแกลลอนแบบนี้ก็เลยเอาแกลลอนเนี้ยมาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเลยทำทีเดียวไปเลยนะคะขั้นตอนนี้อาจจะช้านิดนึง เราต้องตีทุกอย่างให้เข้ากัน เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมื่อมั่นใจว่าทุกอย่างเข้ากันแล้ว เราก็เติมส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะ เติมส่วนผสมในถ้วยนี้นะ ลงไปในภาชนะค่ะ ไม่ใช่ว่าเติมทั้งหมดนะคะ แต่อาจจะพูดผิดนะ ขออภัยค่ะ ทีนี้มาเตรียมพร้อมเลยนะคะ เราจะเติมลงในขวดก่อนขวดเนี่ยส่วนมากการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะนิยมทำในขวด 1 ลิตร หรือว่า 1.5 ลิตรนะคะ ทำไมถึงนิยมทำในขวดไซส์นี้ เพราะว่าเราตักได้ถนัดมากกว่า เราตักอาหารตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอาหารนะคะ เนี่ยที่อยู่ในช้อนเนี่ยเราจะตักอาหารได้ทีละ1ช้อนพอดีอย่างนี้เลยนะคะ ถ้าเราทำขวดในปริมาณ 600 มิลลิลิตรเนี่ยทำได้ไหมทำได้ แต่เราก็จะต้องตักอาหารประมาณครึ่งช้อน ซึ่งมันก็กะค่อนข้างยากนะ เราก็เลยนิยมใช้กับขวด 1 ลิตร หรือว่า 1.5 ลิตรไปเลยค่ะ ทีนี้เราก็ตักลงไป 1 ช้อนเลยนะคะ 1 ช้อนเต็มๆเลย แบบนี้แค่นี้เท่านั้นค่ะทุกคน ไม่ต้องเติมไม่ต้องเพิ่มแล้วนะ จากนั้นค่ะเราก็ ใส่ลงในขวด ลงในแกลลอนนี้นะคะ แกลลอนนี้ปริมาณ 5 ลิตรเราก็ใส่ไป 5 ช้อนค่ะ 1 2 3 4 5 เรียบร้อยค่ะทุกคน เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นปิดฝาทุกภาชนะค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการเขย่าค่ะ เขย่าให้เข้ากัน ปิดฝาให้ดีก่อนนะคะ เขย่าเข้ากันเรียบร้อยหลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไปตากแดดนั่นเองค่ะ วิธีการตากแดดเนี่ยบางคนก็จะเข้าใจว่าจะต้องไปอยู่กลางแจ้งแดดจัดๆเลยแบบนั้นนะคะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นการเข้าใจที่ผิดนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอยู่กลางแจ้งแบบนั้น แต่ถามว่าไปตากกลางแจ้งแบบนั้นได้ไหม ได้เหมือนกันไม่ผิดนะคะ ก็คือต่ายพยายามจะอธิบายว่าเราตากไว้ในที่ที่ไม่ต้องกลางแจ้งก็ได้ ก็เป็นให้เหมือนกัน อย่างเช่นใต้ร่มไม้ หรือว่าชานบ้านต่างๆนะคะ ไม่ต้องอยู่กลางแจ้งนะ เพราะว่ามีคนที่ส่งคำถามมาหาต่ายว่าเขาวางไว้กลางสนามหญ้าเลยได้ไหม ได้เหมือนกัน แต่ว่าไม่จำเป็นนั่นเองนะคะ ก็คือไว้ใต้ร่มไม้ เอาที่เราสะดวกพอที่จะเดินไปเขย่าเขาได้บางทีเนี่ย ตากอยู่กลางแดดจ้าจนเกินไปเนี่ย เราก็ไม่สะดวกที่จะไปเขย่าเขานะคะ เพราะว่ามันต้องไปเขย่าเรื่อยๆเหมือนกันนะ เพราะว่าบางทีเราก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอาเป็นว่าเราวางไว้ใต้ร่มไม้แบบนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวต่ายจะพามาดูนะว่าต่ายวางไว้ตรงไหนค่ะ นี่ค่ะทุกคนต่ายวางไว้ตรงนี้นะคะ ก็ใกล้ๆกับต้นไทรเกาหลี นี่ค่ะ ถ่ายให้ดูนะคะ นี่2ขวดเล็กๆ วางไว้แบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ วันนี้ทำลงในภาชนะใหญ่เลยนะ ก็เลยดูเหมือนว่าทำลงใน2ภาชนะเท่านั้นเองนะคะ นี่เราก็ขยันมาเขย่าเขานะทุกคน ไม่จำเป็นที่จะต้องวางไว้กลางแดดจ้านะ ก็วางไว้ในที่ที่มีแดดในบางเวลาก็ได้นะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยเขาสามารถทำหน้าที่ได้ในบริเวณที่มีแสงและไม่มีแสงนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้ต่ายก็พาทุกคนนะคะ มาอยู่ในบรรยากาศของต้นไผ่แบบนี้ค่ะ วันนี้ต่ายจะชวนทุกคนนะคะ มาปรุงดินจากใบไผ่กันค่ะ และถ้าเพื่อนๆมีคำถามต่อมานะคะ ว่าทำไมเราต้องปรุงดินจากใบไผ่นะคะ วันนี้ต่ายก็มีคำตอบมาบอกค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนคือบริเวณที่ต่ายมาอยู่นะคะ บริเวณนี้นะคะก็คือมีใบไผ่หล่นมาเต็มเลยนะคะ ก็เป็นบริเวณที่อยู่หลังสวนที่บ้านต่ายนั่นเองนะ มีต้นไผ่เกิดขึ้นนะคะ แล้วใบไผ่เนี่ยเวลาเขาร่วงเขาก็จะทับถมกันแบบนี้ค่ะ แล้วพอใบไผ่เขาทับถมกันไปนานๆนะคะ ปรากฏว่าดินบริเวณนี้จะเป็นดินที่ดีมากนะคะ ทำไมถึงเป็นดินที่ดีนี่เลยนะคะ จะให้เพื่อนๆได้เห็นเลยนะว่า มีอะไรอยู่ในกอไผ่ <laughs> มีอะไรอยู่ในกองดินนี้หรือเปล่านะคะ สิ่งที่มีก็คือนี่ค่ะ ราขาวค่ะ เห็นไหมคะ ราขาวๆแบบนี้นี่ ราขาวๆแบบนี้ค่ะ คือราดีค่ะทุกคน เป็นราดีที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เราก็จะ ตักเอาตรงนี้นี่แหละ ไปปรุงดินนะคะ นี่ ตักมาเลย นี่ค่ะ ราขาวๆแบบนี้ นี่อย่างนี้ ขาวๆที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ เป็นราดีค่ะ เราจะเอา ใบไผ่ที่มีราดีตามธรรมชาติแบบนี้ล่ะค่ะ ไปใช้ประโยชน์ เขามีประโยชน์อย่างไรนะคะหนึ่งเลย ช่วยป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะคะ แล้วก็ การที่ใบไผ่ทับถมไปเรื่อยๆเนี่ย ดินตรงนี้ก็มีธาตุอาหารที่สมบูรณ์ด้วยค่ะ นี่ เราจะเอาล่างๆเขานะคะ นี่ค่ะ ความชื้นมา ยิ่งช่วงหน้าฝนนะคะ ยิ่งดีเลยค่ะ โกยเอาพวกนี้นี่แหละค่ะไป ถ้ายิ่งล่างๆเขายิ่งย่อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นเศษ ย่อยๆแบบนี้ แต่ก็จะมาตักเอาตรงนี้ไปปรุงดิน ป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะคะ ป้องกันโรคเชื้อราที่มา ตามหน้าฝนได้ด้วยนะคะ โอ้โห ช่วงนี้ลมแรงนะคะ ก็จะได้ยินเสียงใบไผ่กระทบกัน โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆ ราขาวเพียบนะ นี่เลย อ้าว นี่แหละค่ะ ราแบบนี้แหละค่ะ ชอบนักแล เอาไป เนี่ยเขาเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แทบจะไม่ต้องหาซื้อไตรโคเดอร์มาเลยนะคะ บ้านใครมีต้นไผ่นะ มาเอาดินขุยไผ่ มาเอาใบไผ่ที่ย่อยแล้วเนี่ย ไปปรุงดินได้เลยค่ะ เท่านี้ก็น่าจะเพียงพอนะคะ ไปค่ะ เราไปปรุงดินจากใบไผ่กันค่ะ เอาละค่ะทุกคนและนี่ก็เป็นใบไผ่นะคะ ที่เราไปตักกันมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นนางเอกของเราเลยนะ เพราะว่าในใบไผ่นี้นะคะเขามีราดีที่เกิดตามธรรมชาติค่ะทุกคน วัสดุอื่นๆนะคะ ตัวนี้เป็นเศษผักเศษเปลือกผลไม้ค่ะ ที่ต่ายได้เก็บไว้นะคะ ของเหลือๆจากในครัวไม่ต้องทิ้งค่ะ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะ ตัวนี้เป็นปุ๋ยคอกค่ะ แล้วก็เป็นปุ๋ยคอกที่ผ่านการหมักแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆมีปุ๋ยคอกที่ยังไม่ผ่านการหมักก็เอามาใช้ปรุงดินได้เลยค่ะ ตัวนี้เป็นขุยมะพร้าวสับนะคะ ต่ายแช่น้ำไว้แล้ว แต่ถ้าท่านใดยังไม่แช่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอามาปรุงดินได้ เราก็ทำกระบวนการหมักนั้นเลยนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเปลือกไข่ค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็ถุงนั้นก็คือดินถุงที่ต่ายได้ซื้อมาค่ะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนดินถุงธรรมดาธรรมดาให้เป็นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นำไปปลูกพืชผักชนิดใดก็เจริญเติบโตงอกงามดีนะคะ ต้นพืชต้นผักก็จะมีความแข็งแรงอย่างแน่นอนนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มปรุงกันเลยนะคะ เพื่อนๆถ้ามีดินถุงเนี่ยอย่านำไปใช้ทันทีนะคะ จะต้องเอามาปรุงดินก่อนนะ ต่ายก็เคยทำคลิปบอกในหลายๆคลิปแล้วนะคะ วันนี้ความพิเศษของเราก็คือการปรุงดินถุง โดยใช้ใบไผ่ค่ะ นี่นะคะ ใบไผ่ ซึ่งมีเชื้อราที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ เอาละค่ะ เริ่มต้นลงมือกันเลย ก็เททุกสิ่งทุกอย่างลงไปนะคะ ขยำ แต่ก็จะไม่ได้ขยำละเอียดมากนะคะ ก็จะขยำหยาบๆแบบนี้เนาะ ขี้วัวนะคะ ใส่ไปเลย ขุยมะพร้าวค่ะ เศษผักเศษเปลือกผลไม้นะคะ ถ้ามันใหญ่ๆอย่างนี้นะ เราก็ฉีกเขาหน่อยค่ะ ให้เขาเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ แต่พวกนี้ย่อยง่ายนะคะทุกคน เป็นพวกพืชย่อยง่าย หมักแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวเขาก็ย่อยไปกับดินแล้วค่ะ พอดีว่าเก็บได้น้อยนะคะ มีเท่านี้ก็ใส่ไปเท่านี้แล้วค่ะ นางเอกของเราค่ะ ใบไผ่ค่ะ ใส่ไปเลย เพื่อนๆจะตักเอาดินที่อยู่บริเวณที่ใบไผ่เขาทับถมกันก็ได้นะคะ ดินบริเวณนั้นนะอุดมสมบูรณ์ดีมากๆนะ จะมีธาตุอาหารเยอะเลยค่ะ เพราะว่าใบไผ่เขาได้ย่อยสลายไปแล้วเนาะ คลุกเคล้าบางส่วนก่อนนะคะ จะได้ง่าย หลังจากนั้นก็ เจาะดินมาเลยค่ะ เทเลย คือดินตัวนี้เนี่ย ต่ายซื้อมานานแล้วนะคะ แล้วเขาก็ พอทิ้งไว้นานเนี่ย เวลาฝนตกเขาก็จะมีน้ำซึมเข้าไปแบบนี้ค่ะ ดินก็เลยดูเหมือนว่าจะ ชื้นๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ดินที่แบบจับตัวเป็นก้อนนะคะ เราก็ พรวนๆกระจายเขาหน่อย เนี่ยค่ะ ที่เป็นก้อนอยู่นะ เอาละค่ะ โอ้วันนี้เราก็คือไม่ต้องรดน้ำเยอะเลยนะคะ เพราะว่าความชื้นที่มาจากดินถุงเนี่ยเขาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะคะ คือวันนี้ไม่ต้องรดน้ำเลยนะทุกคน แต่มองว่าความชื้นโอเคเลยนะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะวัดความชื้นดูนะคะ กำมา แบบนี้ นี่ค่ะ ยังมีก้อนแตกอยู่นะ ยังแห้งไปหน่อย เดี๋ยวเราเติมความชื้นไปนิดนึง เติมน้ำไปนิดนึง เพราะรู้สึกว่ายังแห้งไปหน่อยนะคะ หลังจากที่เราวัดความชื้นแล้ว จะรดน้ำนะคะด้วย น้ำผสมกับ EM เท่านี้พอนะคะ คลุกเคล้าค่ะ โอ้ ดินของเราดูดีสุดๆเลยนะคะ ดูดีขึ้นเยอะเลย จากที่เป็นดินถุงธรรมดาธรรมดาค่ะ โอเค ได้ที่นะคะ ช่วงนี้หน้าฝนนะคะ เราจะต้องหาภาชนะมาคลุมปิดให้ดีๆนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวฝนเขาเข้านะคะ พอน้ำฝนตกลงมาเป็นน้ำสะสมอยู่ก็อาจจะทำให้ดินเสียได้นะคะทุกคน ปิดไว้เลยนี่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เอาละค่ะ เสร็จค่ะทุกคน ลองทำตามกันดูนะคะ ใครที่มีใบไผ่นะคะ หรือมีสวนไผ่อยู่ที่บ้านนะคะ ก็ลองเอาใบไผ่ที่ทับถมหมักหมมกันอยู่ เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์แบบนี้เลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ